สวัสดีครับวันนี้พา เด็กๆมากินข้าวที่ครัวมหาชัยนะ ก็เป็นร้านอาหารทะเลของเชียงราย แนะนำครับร้านนี้อร่อยดีผมมากินประจำนะ หลาย เวลาที่เทศกาลที่ลอยกระทงนี้ก็จะ มากินนะครับ คลิปนี้ดูบรรยากาศไม่เน้นร้านอาหารมากเท่าไหร่ ก็หลังจากนั้นก็จะไปตักบาตรเป็งปุ๊ด คืนนี้ครับเที่ยงคืน นะมาดูบรรยากาศกันว่า เป็นยังไงแล้วก็มาดูด้วยว่าตักบาตรเป็งปุ๊ดคืออะไรนะครับในคลิปเดียวกันเลยครับ โอ้โห บรรยากาศในร้านครับ สบายๆแล้วก็อยู่ติดน้ำนะครับนี่ฮะ เย่ๆที่กันนะครับนางนาลีน้องแก้ม มาเก็ตสวัสดีนะครับ อืมครับ แล้วก็อยู่หัวสะพานอย่างนี้เลยนะครับ
ลอยกระทงนะมีปีที่แล้วแม่แม่จะทำสถิติเราจะมาลอยกระทงที่นี่ทุกปี
บรรยากาศดีมากเลยครับ
เด็กจะโตนะแม่เนาะลอยกระทงเรามากินนี่
เพราะว่ารสชาติมันแบบ
ใส่ทุกอย่างแล้วเนาะ
ครับ
เชี่ย
ตะไคร้หั่นใหม่
น่ากิน
แล้วกินยังไง
ๆไม่รู้
กินแบบช้อนเหรอ เรากินแบบนี้แล้วกันปกติใช้ช้อนเขี่ยผมจะกินมองว่า
ระวังหุบแรงด้วยนี่นะ
แผนการของผมคือว่าไอเนี่ยมันคือช้อนแล้วเราไม่ต้องอะไรเราเราก็ง่ำเข้าไปเลยได้ไหม
ยกมาเลยยก
ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อได้
ติดเปลือกนะครับ
อืม
อืมสดนะครับ
มามีครับหอยนี่ต้องกินสดๆหรอ
อืม
ครับไอชิมนิดนึงก็ได้อะ
แน่ใจว่ากินได้นะ
กินได้อะ
เด็กกินได้บ่
ได้
อืมอร่อย
แคลอรี่สูง
อร่อยอร่อย อร่อยไหมพี่กัน
กินได้จริง
อร่อยครับ
จริง จิ้มน้ำนิดนึงจิ้มกินมึงเลยกินสดๆให้รู้รสชาติสดๆ
อืมสุดยอด แก้มมากินไหม
โอ้ยแค่ไม่กินค่ะ
อันนี้ขออีกตัวหนึ่งอันนี้ขออีกตัว
บอกครับ
ให้ไปปรุงให้
พี่ใจกันกับพ่ออะไรมากอันนี้
เอาเผ็ดๆเผ็ดๆเลยจ้ะเผ็ดๆเปรี้ยวๆโอ้มาแล้วครับข้าวผัดขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้หนัก
แม่กับ
อ่ะแก้มคนตักแจกเลยลูก
หนัก พี่การคอยดูนะถ้าพี่การเจอคุณยาย
กินหน่อยคำ
รีบมาพี่การไปรับเลยนะลูกนะ
ครับผม
มือสั่นแล้วคุณยายมือสั่นแล้ว
กินคำหนึ่ง
เขาทำธุรกิจครอบครัวนะ ตักไง ไงนะ
ครับเออค่อยต้องเฉาะเฉาะให้ก่อน
เออ
เดี๋ยวก่อน
เอาข้าวผัดบอกครับ ทำไมอ่ะทำไมวันนี้ไม่เก็บไปกินข้าวผัดครับ
เออ เก็บกระสอบข้าวผัด
เขี่ยมาเลยเอามือเขี่ยเลย
วันนั้นยังกินอยู่เลย
อืม จบเลยครับง่ายดีครับ โอ้โห
เอาข้าวอ่ะแม่
นี่ครับสวรรค์ที่อยากกิน
จะมีทิชชู่มาห้าแม่เลย
ขอเพิ่มนี่หน่อยครับชุบ เพิ่มความเผ็ดไปนะครับ
จาน
แนวนึงก็มี
หอยนางรมหอยนางรม
กินทั้งที
น่ากิน
แล้วแต่
ลืมกินเครื่องเคียงเลย
นั่นเนาะวิดีโอนะ
ตักไว้ให้น้องนิดนึง
อืม
น้องจะกินน้องจะจังมันหนัก
ผักกระเฉดนะครับ ขอบคุณครับ
คืออะไรหรอ
โอ้ยนี่น่ากินมาก
กุ้ง
กุ้งซอสมะขาม
กุ้ง
เดี๋ยวเขาถ่ายก่อน
เผ็ดบอก
ไม่เผ็ดเลยลูกราดซอสมะขามเปรี้ยวๆหวานๆนี่แหละที่มาเก็บไม่เอาเพิ่มแม่เพิ่ม
โอ้ยไม่เก็บชอบส้นมะขามที่เปรี้ยวๆที่ไม่เก็บเคยกินนั่นเหรอ
เอออันนี้อร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริงลูก
นี่ที่เปรี้ยวๆที่บ้านที่ไม่เก็บเคยกินท่านเหรอ
โบฮูลองกินก่อน กินข้างใน เป็นไงลูก
กูใช้ใด
นั่นแหละ
ก็ร้านนี้บอกแล้วว่าอร่อย กุ้งเกิ้งอร่อยหมดทุกอย่างเลยเอาเถอะเลยลูก
ข้าไปกินเปลือกได้เลยเหรอ
หัวมันเคี้ยวได้เลยออก
ไม่ครับกินต้องกินเนื้อหรือว่าหัวกินว่าเปลือกกินใด
ครับก็เคี้ยวให้ละเอียดพูดชีบอกพูดชีบอก
โอ้ขอบคุณครับนี่หอยที่มาเก็บต้องการกิน
มามาเลย
หอย หอยหวานเผา นี่เอาไว้ตรงนี้เลยหอย แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปเลย ชุบ หอยตัวใหญ่มากเลยนะลี
อาหารทะเลวันนี้กินอาหารทะเล อุ้ย
โอเคเด็กๆลุยกันเลยลูกไม่ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวรอรอน้ำจิ้มนิดหนึ่งฮะ ช่วงรอน้ำจิ้มผมกินกุ้งก่อนนะ
ข้าวหัวกุ้งกรอบ
ล่ะ นี่ครับกุ้ง
เนี่ยมารีบอก
เอากินข้าวใส่แดงจะบะเอียม กลางดึกมาให้ข้าว
เนี่ยมารีบอก เนี่ยมารีบอกแกะบอกแกะเปลือก
นี่ครับ กุ้งไอ้นี่อะไรกุ้งอะไรกุ้งเสือเหรอลี
กุ้งลายเสือเหรอครับ
ไม่ใช่
กุ้งอย่างครับ
กุ้งแชบ๊วยแล้ว
เหรอ
เนี่ยค่ะน้องเข้าน้ำ
ดีที่โทรมาก่อนนะสั่งนะ
อืม
ช้า
อืมอร่อยมากอืม
ไม่อยู่ข้างในไม่อยู่ข้างนอก
อืมอร่อยดี
อะไรนี่คือ
ไปไปเข้าห้องน้ำก่อน
บอก
อืม
สันดองดองไหมบอก
อืมครับ
เอาพูดบอก
ถึงไหมโอ้ย
พูดแล้วสันดองดองทำไม
โอ้โหสุดๆขอบคุณครับ อืม
นี่แหละที่
นี่เดี๋ยว
ที่แม่กับ
แก้มตักเงินอืม
พี่แก้มชอบ
โทรศัพท์
อืมเราจะนั่งนี่ดีกว่า ฉันกินอะไรได้บ้าง
อร่อยค่ะกินได้ทุกอย่าง
แก้มกิน กินได้ทุกอย่าง
น้ำจิ้มอยู่ไหน นี่ครับน้ำจิ้มเขานะ จิ้มกับ
อืม
หอย นี่ครับ อือหือ เมื่อกี้ผมกินแล้วก็หางมันร่วงมากินหางด้วยครับ อืม
ไอ้กินปลานี่บอกไอ้ต้มแซ่บปลา
หางอร่อย
พ่อพ่อเอาหัวไหมหรือเอาท้องมัน
เอาได้หมดเลยจ้ะ
จะเอาท้องมันเนาะแม่จะแค่หัวเอง
จ้ะ อืม
ไอ้พ่อเอานี่
คือหอยฮะหอยหวานผมแกะเมื่อกี้แกะวาง
ก็เราทำปีที่แล้วไปไหน
วางแล้วแกะ
อืม
ตัวใหญ่หอยหวานเขาตัวใหญ่ครับ น่ากินมากฮะ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะ
ไม่ได้ไปไหน
จิ้มซีฟู้ดเขาเนี่ยน่ากินไหมนี่ครับ ชิมครับ อือหือ อร่อยจริงเยี่ยม
อืมไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่จำได้
เนาะ เอ๊ะอยู่ปักอิง
ต้มยำ
ไปไปอิง
ต้มยำปลากระพง
ที่มาเก็บลอยกับประบอนหน้าบ้านเลย ลองปล่อยโคมกัน
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
อืม
ที่บ่อปลาหน้าบ้านเรา
อร่อยมากอร่อยมาก
ที่ต้องลอยกระทงหน้าบ้านให้แล้วมาเลย
ครับ
เปลี่ยนที่อื่นที่แปลกบา
โอเค ก็คงจะไม่รีวิวแบบยาวๆนะครับเพราะว่านั่งกินไปคุยไปมันจะเสียเวลาเยอะ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปตักบาตรเป็งปุ๊ดต่อยังดูต่อไปเลยครับก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปจบคลิปกันตอนเที่ยงคืนนะ สิบห้าค่ำ วันพุธเขาเรียกว่าเป็งปุ๊ดนะฮะมันมีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับพระอุปคุตยังไงยังไงบ้างผมมีประวัติอยู่รอติดตามกันนะครับ เด็กๆลาไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเจออีกทีหนึ่ง ผมไปกับนาลีครับไปปรุงไม่ได้ไปนะฮะแก้มกันไม่ได้ไป เพื่อนแกะแกะให้พ่อหน่อยพ่อกินแกะลำบาก
ปูเขาบอกว่าลองในตักเป็นเนื้อปูอายเนี่ย กินเข้าไป
วางเลยวางเลย
เฮ้ยอายเนื้อปูเยอะเลย ว้าวเนื้อปูนี่
แต่ตัวนี้มันช่วยแกะอันนี้ไม่เคยจะบอก แกะกุ้ง
อืม
อืม
ช่วยแกะ
I've changed for the better this time.
แกะตัวเนี้ย
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
สวัสดี ยามค่ำคืนครับผมอยู่ที่วัดมิ่งเมืองแล้วก็ ที่ตรงนี้ครับที่จะมีการ จัดงานตักบาตรนะ เป็งปุ๊ด นะครับ ก็สวยงาม แต่งไฟสวยงามมากครับก็ สำหรับการตักบาตรเป็งปุ๊ดนะฮะ ก็มีเรื่องราวที่ผมไปอ่านมาวันนี้เองครับ คือพระอุปคุตที่เป็นพระที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้นะ เขาก็ไป จำพรรษา เรียกภาษาไปปฏิบัติธรรมนะอยู่ที่ สะดือมหาสมุทรแล้วก็ ทุกๆหนึ่งปีเขาจะออกมา แล้วคนก็จะมารอตักบาตร พระอุปคุตนะฮะซึ่ง มีคุณเรื่องให้โชคลาภต่างๆนะครับ ก็คนเหนือเนี่ยเขาก็ บอกว่าใครที่ได้ตักบาตรเป็งปุ๊ด ก็จะมีโชคลาภเปลี่ยนชะตาชีวิตไปเลยครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย แค่เราได้มาตักบาตรเป็งปุ๊ดนะชีวิตก็จะมีแต่โชคลาภตลอดไป ก็เป็นครั้งแรกของผมนะฮะที่ได้มา ตักบาตรวันนี้วันแรกเลยครั้งแรกครับ หวังว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะ ก็บรรยากาศก่อนเริ่มตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะฮะ
อะไรห้าโมงเย็นที่ไหน
นะครับ ห้าโมงห้าทุ่ม ห้าทุ่มนี่นางนาลีครับ ห้าทุ่มครับบรรยากาศประมาณนี้คนเขาก็รอที่จะตักบาตรกัน เดี๋ยวเราคงจะไปหาที่นั่งรอเหมือนกันนะ ห้าทุ่มครึ่งจะเริ่ม ตักบาตรนะครับแล้วก็เขามีตำนานเล่ากันว่า พระอุปคุตนะก็จะ จำแรงมาเป็นพระรูปใดรูปหนึ่ง ในที่มาตักบาตรนะครับ แล้วก็ ใครที่ได้ตักบาตรกับพระอุปคุตก็จะมีโชคลาภอนันต์ เยอะแยะไปหมดนะครับ นี่ครับวัดมิ่งเมืองนะ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ
ก็เพิ่งเคยมาน้องพะเนาะอยู่เชียงรายก็เคยมาวัด
อืม ให้ดูครับข้างในเป็นยังไงบ้างนะ โอ้โหสวยงามมาก
โจมาตั้งเพได้บุญ สปอร์ตไลท์ ใหญ่สวยงาม สปอร์ตเข้ากล้องตัวจัดงาม
เข้าไปไหว้พระด้านบนนะครับคนไม่เยอะครับ ดูสงบดี หลังจากนั้นนะครับก็มาตามประทีปนะฮะ อย่างนาลีเขาเกิดปี วัว ก็เราก็มาตามประทีปของปีวัวเดี๋ยวผมต้องไปหาไก่ก่อนครับ สิง ไก่ นี่ครับ ปีละกาหรือปีไก่ มีคนมาตามแล้วสอง คนหนึ่ง
ไม่คือว่าเราอย่าไปต่อ
เราห้ามไปต่ออย่างนี้ จุดของเราเองนะ ถ้าเป็นประเพณีของคนชาวลาวนะ ในวันมาฆะเราก็ตามเทียนอยู่ที่บ้านเนาะ แต่นี่คือตักบาตรเป็งปุ๊ดฮะก็ก่อนหน้าที่จะเราไปตักบาตรไปไหว้พระแล้วก็มาตามประทีปเสร็จแล้วก็เอาจุดธูปตรงนี้นะคนละสามดอกอธิษฐานก่อนเดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปตักบาตรต่อนะครับนี่ฮะตอนนี้อยู่ที่แม่ข่วงข้าวมันไก่ร้านเนี้ยอยู่ตรงหน้าเซเว่นเลย แล้วก็ข้างๆผมข้างหน้านี่คือเอ
สีตัง
สีตังนะร้านข้าวแกงแล้วเข้าไปในซอยที่ผมไปกินไอเนี่ยไอไอข้าวหมกไก่ซุปหางวัวซึ่งน่าจะกินพรุ่งนี้วันนี้จะพาไปกินฮะตอนนี้หิวข้าวก่อนที่จะตักบาตรตอนเที่ยงคืนฮะกินข้าวมันไก่ซะก่อนครับ
เอ่อร้อยสี่สิบห้าบาท
มาแล้วข้าวมันไก่มาแล้วครับครับนี่ฮะเวลาออกมาเที่ยวมาอะไรเงี้ยเห็นอาหารข้างทางแล้วอยากสนับสนุน
เฮ้ยน้ำจิ้ม
นะครับ
น่ากิน
น้ำจิ้มสไตล์นี้นะฮะเดี๋ยวราดสักนิดหนึ่งฮะปึ๊บ
ราดเลยนะ
ราดเลยจ้ะอีกนิดนึงข้างบนมันไก่เลยจ้ะเย้ครับเวลามาเดินมาอะไรเงี้ยกลับบ้านไปปุ๊บก็หลับสบายครับอย่าปล่อยให้หิวใช่ไหมเมื่อเย็นก็กินอาหารทะเลมาแล้วรอบหนึ่งจะกินเน้นกับข้าวเห็นข้าวมันไก่ลองชิมดูร้านนี้ไม่เคยกินฮะถือว่าช่วงรอตักบาตรตอนประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนกินข้าวมันไก่กันแล้วก็อืมน้ำจิ้มอร่อยอืมจิ้มอร่อยอร่อยครับอืมน้ำจิ้มอร่อยครับอืมประมาทไม่ได้
เป็นเป็นเนื้อน่องเลยไหมลูก
อร่อยครับไม่ใช่ลองชิมดูอร่อยครับ
ชิมหน่อย
อืมไก่ก็ไม่เลี่ยนเลยอืมทำดีครับอืมใช้ได้นะครับแหมสมแล้วที่มีคนกินหลายคนนะนะใช้ได้นะว่าครับตอนนี้
พอกินคำหนึ่งแล้วเริ่มหิวแล้ว
อืมอร่อยจริงสั่งเลย
กิน
อืม
อยากกวน
ครั้งล่าสุดที่กินก็คือข้าวมันไก่ หลินบุ้งนะครับ นั้นก็เป็นร้านใหญ่หน่อยอันนี้เป็นร้านแบบ โต้รุ่งครับ มันก็จะประมาณนี้อ่ะเอาเลยมากิน น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆเค็มๆรสชาติดี ข้างในไก่มีไหมครับเนี่ย อ่าไม่เป็นไรครับ แหม กินนี้คิดถึงเครื่องในไก่ขึ้นมา มันมาราดน้ำจิ้มนะกินข้าวมันไก่เนี่ยสุดยอดนะครับ น่ากินนะเนี่ยนะ สีสันเนี่ย ตอนให้เป็นคำอย่างดีครับ อืม สุดยอด เราต้องรอถึงประมาณ ห้าทุ่มครึ่งนะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มเสร็จแล้ว อิ่มปุ๊บย่อยสักแป๊บหนึ่งก็เอาไปจองที่ตักบาตรได้เลย นะครับ สำหรับใครที่ อ่าไม่ใช่ใครหรอกผมเองนี่แหละอยู่ทางภาคกลางอาจจะไม่ค่อยคุ้นฮะสำหรับ ตักบาตรเป็งปุ๊ดเนี่ยเป็นอะไรที่เขาสำคัญแล้วก็ คนพื้นที่ให้ความสำคัญกันมากนะฮะเพราะว่า ถือเป็นเรื่องโชคลาภเปลี่ยนชีวิตนะฮะใครอยากที่จะมีชีวิตที่มีโชคลาภ แนะนำครับมาให้ตรงกับวันที่เขาตักบาตรเป็งปุ๊ดสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อืม อร่อยอร่อย อร่อยคือที่มัน
ลดอ้วน
ครับ จับหลับสบายเลยครับเนี่ย อืม คนก็มาแล้ว
ร้อยยี่สิบบาทค่ะ เอ้ยไม่ใช่ ร้อยสามสิบบาท เดี๋ยวสแกนไปสองร้อยได้ก่อนเดี๋ยวเอาเงินสดจะไปซื้อ
อืม อืม ตอนยากครับเพราะว่าเข้ามุม เดี๋ยวต้องใช้คำช่วยครับ เพิ่มจับ
อ๋อแต่นี่สแกน สแกนธรรมดานะ
อืม อืม ให้เราช่วยอีกคำหนึ่ง
จิ้มไหม
เริ่มขึ้นไหมครับ อืม จริงๆอยากจะสั่งไก่เพิ่มเอาแต่ไม่เป็นไรพอละ ชิมดึกแล้วจะอ้วนนะครับ อืม กินน้ำซุปก็หน่อย อืม น้ำซุปยังร้อนอยู่เลย กินอิ่มแล้วน้ำซุปยังร้อนอยู่คิดถึงกวนอูไหม กวนอูออกไปต่อสู้ แล้วก็คนที่เขาชงน้ำชามาให้กวนอูบอกว่าตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมา จริงๆนะครับกลับมาชาก็ยังอุ่นอยู่เลย กวนอูน้องอ่านครับตามโค้ดผมอ่าน โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป ตักบาตรกันต่อครับ แม่กวงข้าวมันไก่นะครับ แนะนำแนะนำอร่อย
หลังจากนั้นศาสนพิธีกร ได้ หลังจากนั้น ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิอายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ทรงรับ ซึ่งสังฆทาน พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตอนนี้ได้อัญเชิญพระอุปคุตนะครับเพื่อที่เข้าไปเป็นพิธีแห่นะครับตอนนี้นี่ประธานในพิธีก็อัญเชิญ ผมมาอยู่ในจุดนี้พอดีครับ
เก้าสองเก้านะครับเก้านะครับ
นี่ครับพระอยู่ตรงนี้ด้านบนนั่นคือขบวนแห่ของพระอุปคุตซึ่งเดินทางไปก่อนหน้านี้แล้วครับเดี๋ยวผมจะรีบไปใส่บาตรแล้วครับ แล้วเจอกันครับ
กินนมกินน้ำไหมคะ โอ้ยนะ
นี่ สาธุ
ค่ะ
สาธุ อืม
ต้องทางนี้ไหมคะ ตะไคร้
เหรอ
ปลาแห้งด้วย ปลาแห้งอุ้ยนอม
เออมาแห้ง ครบหมดเลย เนี่ยของที่ใส่ก็ประมาณของแห้งๆนี่นะเป็นข้าวสาร แต่พระมาแล้วมาเริ่มมามาเมื่อกี้ใส่ไปสามองค์แล้วตอนที่มาหลายองค์เลยครับ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าหกองค์ซ้อนเลยครับผมอยู่ตรงนี้ปักหลักเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวรอผ่านมาครับ คนก็รอครับนี่องค์ที่ องค์ที่สามนะ โหว่าขนของเยอะจริงครับ แบกกัน มาแล้วครับ มาแล้วครับ ใส่สู้กันนะดีนะ ถึงไหมล่ะ สาธุอึ๊บอ่ะจับมืออึ๊บ เออเอาอีกอันหนึ่ง สาธุอึ๊บเออ อ่าจบที่หัวก่อนครับเอาข้างหลัง สาธุ โอ้โอ้ไม่ถึง ได้ครับได้ โอเค สาธุ อืม สาธุสาธุอันสุดท้ายครับขอมีโชคลาภ วาสนา โชคลาภโชคลาภสาธุเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเรียบร้อยเก้ารูป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ MrHotsiaAEC เที่ยวสะใจฮะ ตั้งแต่หัวค่ำ กินข้าวมันไก่แล้วก็มาตักบาตรเป็งปุ๊ด ยาวๆไปเลยครับ ได้บุญกันไปเต็มๆนะครับใครที่ดูคลิปนี้ขอให้ มีโชคลาภนะครับ มีโชคลาภโชคลาภ กันทุกท่านนะครับไม่ได้มาตักด้วยตัวเองก็ดูประเพณีตักบาตรเป็งปุ๊ดของชาวเชียงรายไปนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ อืม